หากคุณกำลังติด quest ที่ชื่อว่าการผสมข้ามสายพันธุ์อยู่แล้วก็มาดูคลิปนี้ให้จบกันครับ ในขั้นตอนแรกให้คุณซื้อเมล็ดพันธุ์มา 2 ชนิดก่อนครับ เมล็ดพันธุ์ที่มีชื่อว่าเมล็ดพันธุ์เดซี่สีแดง และเมล็ดพันธุ์เดซี่สีขาวครับ ถ้าเกิดคุณทำสำเร็จคุณจะได้อันนี้มาครับผมเป็นเมล็ดพันธุ์เดซี่สีชมพูครับเริ่มต้นจากการที่คุณปลูกสีขาวสีแดงครับผมปลูกยังไงก็ได้ปลูกตรงไหนของบ้านก็ได้ครับและสิ่งที่ทำต่อมาก็คือให้คุณรดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่ามันจะขึ้นเป็นรูปเมล็ดขึ้นมาบนต้นไม้แล้วคุณจะได้สีชมพูกลับมานั่นเองครับซึ่งวิธีการเร่งให้คุณได้รับเมล็ดไวขึ้นก็คือให้เพื่อนรดน้ำต้นไม้ให้นั่นเองครับผม ก็แค่รดแบบนี้นะครับสังเกตว่าจะมีรูปหัวใจขึ้นแบบนี้ อันนี้คือการรดให้เพื่อนนะครับแล้วก็เพื่อนก็จะมีโอกาสที่จะออกเมล็ดสีชมพูเยอะขึ้นนั่นเองครับและขอย้ำอีกครั้งว่าคุณไม่ต้องไปเก็บมันนะครับปล่อยให้มันงอกแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเก็บเลยนะครับจนกว่ามันจะออกมาเป็นเมล็ดให้คุณเลยครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมแชร์ให้คนที่ยังไม่รู้กันด้วยนะครับ